ทำไมเปลี่ยนชื่อครับจากอนุสรณ์ใช่ไหมสมัยเด็ก
ใช่ครับพอก็พอดีได้รู้จักกับอาจารย์ที่นับถืออะไรครับเขาก็ทักมาว่าแบบ ชื่อไม่ค่อยดีอะไรครับก็อนุสรณ์เขาก็บอกมันเหมือนหัวลูกศรอะไรเงี้ยมันเล็กอะไรครับ แล้วก็แบบเราก็คิดว่าเออเขาบอกว่ามันก็ พอมันจะได้เล่นมันก็จะเจ็บ พอจะดีจะดีมันก็ดีไม่สุดอะไรครับเขาก็แนะนำให้เปลี่ยน เราก็เลยไปเปลี่ยนพอเปลี่ยนมาก็ เริ่มได้ลงมั่งเริ่มแบบอะไรเงี้ยครับเริ่มไม่เจ็บหนักเริ่มแบบฟอร์มดีอะไรครับแต่สุดท้ายมันก็จริงอย่างที่เขาบอก
ๆอ่า
เราก็ย้ายไปสารคามตอนที่เขาอยู่T3ครับ
อ่า
ไปช่วงเลกสองก็ โอเคเขาก็ขึ้นชั้นมาT2
อืม
ปีที่แล้วก็ย้ายมาอยุธยา ก็ได้เล่นบ้างอะไรครับ
อืม
แล้วก็แบบเขาก็ขึ้น Thaileague อีกอะไรเงี้ยก็โอเค
ก็ดีกับตัว
ของนี้ก็ จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ครับ <laughs> ก็มันเจอกับตัวอะไรครับเราก็เออก็เปลี่ยนมาแล้วมันดีก็โอเคอะไรครับก็มันไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเราอะไรครับ
เออ อืมปีกว่าๆนะ
ก็ ใช่ครับปีกว่าๆเกือบ2 ปีมาครับ
เห็นได้ชัดว่า
ใช่เห็น
ดี
ก็ดีครับแล้วก็แบบเรื่องการบาดเจ็บ แทบไม่มีครับหนักๆส่วนมากก็นิดๆหน่อยๆอะไรครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบเรากำลังแบบดีๆแล้วเจ็บอะไรครับ
อืม
มันก็หายไปครับ
อ่ะเหลือแพร่นะวัดอีกทีนะ
ก็เหลือแพร่ปีนี้ก็ ฝากทุกคนเชียร์แพร่ยูไนเต็ดด้วยครับอยากให้แพร่ยูไนเต็ดขึ้นชั้นกันแล้ว ก็จะเป็นผลงานให้กับเราแบบว่าพาทีมเลื่อนชั้น3 ปีติด3ทีมอะไรครับ ก็อยากจะทำให้ได้เหมือนกันครับ